องตัวนี้เป็นอ่า ผู้เลี้ยงเดียวกันนะครับว่าพี่เขาเอาสองตัวน่าจะเป็นอ่ะทุกคนดูเปิดกรงวิ่งมาหาเราแล้วนะครับ ก็คือมาขออาหารนะ อันนี้จะเป็นสีธรรมดา สีธรรมดาก็เป็นสี normal พี่ก็ขายในราคาปกตินะครับ เป็นราคาพื้นฐานนะ แต่บางที่ราคาอาจจะถูกนะครับ แต่บางที่ก็ทั้งนี้ถ้าอยากได้ในราคาถูกพี่ก็แนะนำแบบ ให้อยากให้ไปเลือกเองอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าตัวไหนที่พี่เอามาขายให้นั่นแหละพี่ก็ รับประกันเรื่องสุขภาพแน่นอนครับ นกเป็นอะไรจ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยน่ารักมากๆเลยนี่เป็นสีธรรมดานะ เสียงร้องเขาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนอันนี้ จะเป็นไซส์ยี่สิบกว่าวันนะครับสองตัวนี้ไซส์ห่างกันประมาณสิบวันนะทุกคน จริงๆไม่ถึงสิบวันนะประมาณ หกเจ็ด วันหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นสี blue สวัสดีในช่วงของตอนค่ำนะครับทุกคนซึ่งวันนี้พี่มีลูกป้อนนกแก้ว green cheek กับ cockatiel ไหมทุกคนดูนะก็เจ้าสี่ตัวนี้ได้บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนนะพี่อยากจะให้ดูนกแก้ว green cheek จริงๆนกแก้ว green cheek ลักษณะขนาดตัวเขาจะเป็นประมาณนี้เลยครับไม่ตัวใหญ่หรือไม่ตัวเล็กนะกำมือแล้วก็เชื่องมากๆเลยนะครับ สามารถเล่นกับเขาได้ อ่าทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเขาก็น่าจะทนอยู่นะทุกคนแล้วก็ดื้อมึนจิกกัดเป็นว่าเล่นเลยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ก็วันนี้พี่มาให้ทุกคนดูสามตัวที่เป็นนกแก้วอ่า green cheek นะครับพี่ก็เพิ่งไปรับมาเพื่อที่จะมาป้อนทำไซส์ให้กับอ่า คนที่จะรับย้ายบ้านอีกครั้งนะครับน่ารักมากๆเลยนะในส่วนของลูกป้อนเป็นอะไรหรือป่วยในระหว่างที่เลี้ยงหรือก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าถ้าป่วยเป็นอะไรขึ้นมาจ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับใครที่อยากให้พี่เลี้ยงทำไซส์ก็ ทักมาสอบถามที่เพจพี่ได้เลยนะครับก็กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่นะครับครั้งนี้รายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีนึงนะในส่วนของค่าใช้จ่ายนี้ พี่คิดตามราคาพื้นฐานนะครับไม่รู้ว่าที่อื่นขายกันยังไงแต่ส่วนตัวพี่แล้วพี่เอาราคาพื้นฐานนะเพราะว่าในส่วนของราคาพื้นฐานที่พี่คิดไปแล้วอ่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกำไรหรือทุนตัวเองก็จะสามารถที่จะใช้จ่ายในส่วนของการที่แบบนกป่วยเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเรื่องป่วยนี้ไม่มีปัญหานะครับตั้งแต่พี่ เลี้ยงทำไซส์มายังไม่เคยมีตัวไหนที่ป่วยนะครับแต่ว่าจะมีพวกที่แบบถ้าเราไปส่งเองอย่างนี้ในการวินรถหรือเปิดแอร์อ่าแรงหรืออ่าเย็นจนเกินไปก็จะทำให้นกอ่า ไม่ค่อยที่จะกินอาหารตั้งแต่เราป้อนไปแต่ว่าถ้าเรารอสักพักหนึ่งที่แบบอยู่บ้านกับเราอ่ะให้เขาหิวเขาก็จะกินนั่นเองทุกคนดูนิวเยียร์อันนี้ก็เป็นนิวเยียร์ที่พี่จะปล่อยบินอิสระนะเขาก็บินอิสระได้เรียบร้อยแล้วครับ call back กลับมาประมาณนี้นะ green cheek น่ารักมากคลิปนี้จะเป็น green cheek นะใครที่อยากจะเลี้ยงนกแก้ว green cheek ระวังตกหลุมรักคลิปนี้นะครับใช่ไหมนิวเยียร์ จับได้ตลอดเลยนะครับ เดี๋ยวว่าถ้า แต่ว่าถ้าพี่อ่าถ่ายลูกป้อนดูพี่ต้องเก็บเจ้านี้ไว้นะครับ เพราะว่าลูกป้อนเราต้องอ่าห่างจากนกที่เราเลี้ยงประมาณอ่าห้าถึงหนึ่งอาทิตย์เลยนะทุกคนเราถึงจะให้เล่นด้วยกันได้แต่ทางนี้เราจะไปดูลูกป้อนกันเลยนะครับปลานี้นี่กรีนชีคน่ารักมากๆเลยนะครับ เราเล่นกับเขาได้แบบแรงๆก็เล่นได้นะครับ แต่ระวังด้วยนะ อย่าทำให้เขาเจ็บ อย่าทำให้เขากลัว เพราะว่าเขาจะไม่เชื่องกับเราเลยทุกคนเห็นไหมดู ขี้เล่นมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวพี่ขอเก็บนิวเยียไว้ในกรงเขาก่อนนะครับ
A few moments later.
อันนี้นะครับทุกคนอันนี้สายพันธุ์แรกลูกป้อนที่เราเลี้ยงทำไซส์จะเป็น cockatiel นะ ตัวนี้อยู่กับพี่ถ้าอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นี้เขาก็จะตัวโตขนคุมเบนที่เรียบร้อยนะทุกคนน่ารักมาก อันนี้จะเป็นเหลืองตาแดงนะครับ ออกไปทางสีไข่มุกนะ ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยดูทุกคน สีเขาสวยมากๆแล้วพวกลูกป้อนนกแก้ว cockatiel นี้เขาค่อนข้างที่จะตกใจง่ายมากๆเลยนะครับ ทางนี้ในการเลี้ยงเราต้องดูแลเอาใจใส่เขาให้มากๆ แล้วก็พูดกับเขาเพราะๆนะครับ เขาก็จะป้อนง่ายเลี้ยงง่ายเสียงร้องเขาเป็นประมาณนี้เลยนะ เสียงร้องเขาไม่ดังเท่ากับอ่านกแก้ว green cheek นะทุกคนเห็นไหมก็ทางนี้ใครชอบนกแก้ว cockatiel พี่ก็มีให้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาถามพี่ได้ราคาจะเป็นราคาพื้นฐานของนกแก้ว cockatiel เลยนะครับนี่น่ารักในส่วนของการประกันในเรื่องของสุขภาพพี่ก็รับประกันให้นะครับ ทุกคนน่ารักมากเลย ทุกคนดูตรงหัวเขา ตรงหัวเขานี้ตอนโตก็จะเกิดนะครับ แต่ว่าตอนเด็กนี้พวกสีเหลืองหรือพวกลูติโนหรือเป็นสีเหลืองออกขาวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับ น่ารักมากๆ ไซส์นี้จะอยู่ที่เดือนกว่านะครับ เพราะว่าขนคุมแล้ว ถ้าสองเดือนนี้ก็หัดแทะได้เลยนะครับ จริงๆเดือนเดือนครึ่งนี้ก็เริ่มหัดแทะแล้วนะทุกคนโอเค เดี๋ยวพี่จะวางไว้นะครับ น่ารักมากๆทุกคนเห็นไหม cockatiel เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ก่อนหน้านี้ทุกคนอ่าได้ดูคลิปเจ้าจิงเจอร์ไหมที่แบบร้องเพลงคุกกี้อ่ะนกแก้ว cockatiel นี้โอ้น่ารักมากๆ แล้วก็ถ้าใครสอนฝึกพูดหรือในการที่แบบเราจะพาเขาร้องเพลงนี้เขาก็ทำได้นะครับ ทั้งนี้อยู่ที่ตัวนกและตัวผู้เลี้ยงด้วยนะครับโอเค พี่ให้ทุกคนดูประมาณนี้ พี่ก็จับไว้ลังที่เดิมนะครับ ที่ร้องก็เหมือนเดิมเลยครับ พี่จะไม่พูดถึงนะ ขี้เลื่อยก็เหมือนเดิมทุกคนเห็นอือไหมอือเขาจะเป็นก้อนนะครับ ทุกคนดู เวลาอือเขาจะอือใส่ขี้เลื่อยนะ ลูกป้อนที่พี่อ่าเลี้ยงให้เขาจะไม่กลัวนะครับ เห็นไหมแต่ว่าถ้าเป็นลิงเนี่ยกลัวแน่ๆนะครับ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยนะ ดูเขาเหมือนเขาจะอ่าขอกินอาหาร แต่ว่าพี่จะให้เขารอประมาณสิบนาทีก่อนว่าตอนนี้พี่ชงอาหารไว้อยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นตัวที่สองซึ่งจะเป็นอ่า pineapple นะทุกคนเห็นไหม อันนี้เราจะลุ้นสีว่าสีเขาจะอกแดงไหมแต่ทุกคนเห็นตรงแก้มเขาไหมแก้มเขาจะแดงแล้วนะครับ ทุกคนดูเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายให้ดูเพราะว่าอันนี้เขาอายุสิบกว่าวันเองนะทุกคน ครึ่งเดือนนะครับ เห็นไหมขนยังตัวเล็กนิดเดียวยังเป็นขนพายเป็นขนหนามอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอจับเขาดีๆก่อนเดี๋ยวเขาจะหลุดมือเจ็บได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ น่ารักมากๆขนปุกปุยเหมือนขนแกะเลยนะทุกคนเห็นไหมการที่แบบเราซื้อนกแก้วที่มีขนปุกปุยแบบนี้จะทำให้เขากันยุงได้ด้วยนะ ใครที่ไม่รู้เพราะว่าถ้าเราซื้อแบบตัวล้นๆมาที่แบบเป็นไซส์แรกเกิดอันนั้นโดนยุงกัดสามารถเสียชีวิตได้ทุกคนเห็นตรงแก้มเขาไหมเราจะลุ้นว่าท้องเขาจะแดงมากน้อยขนาดไหนบางตัวอาจจะแดงขึ้นมาถึงตรงคอได้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม จะงอยปากสวยมากๆ อันนี้เป็นไซส์เดือนครึ่งพี่มาเลี้ยงอ่าไซส์ไซส์ครึ่งของเดือนนะครับ ทุกคนประมาณสิบกว่าวันนะ ก็พี่มาเลี้ยงประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาน่าจะทำไซส์ให้สวยงามแล้วก็เลี้ยงสบายได้เลยนะครับ โชคอาหารเก่งมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหม พวกสี pied นี้เราจะดูที่หางเขานะครับ หางเขาจะออกสีส้มด้วยนะข้างๆ แต่ว่าถ้าเป็นสี cinnamon นี้ก็จะเป็นเหมือนกันแต่หางเขาก็จะเป็นในเชิงของสีแดงยาวเลยนะ แต่ครั้งนี้พี่ขอดูสีตัวนี้ก่อนว่าจะแดงขนาดไหนนะครับ น่ารักมากๆเลยนะ ไซส์นี้ก็ยังขายราคาปกติพื้นฐานนะครับ เพราะว่าพี่บอกไปแล้วว่าทุกอย่างที่พี่ขายออกไปหรือให้กับผู้เลี้ยงพี่จะรับประกันเรื่องสุขภาพ แล้วก็ช่วยค่าใช้จ่ายต่างๆ ได้นะครับ ให้คำปรึกษาตั้งแต่เขาโตจนเขาเสียชีวิตได้เลยนะทุกคนเห็นไหมดูท้องเขาก็แดงมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ยเนี่ยขนตรงขาเห็นไหม แดงออกส้มนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ขอวางไว้เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้อ่าสองตัวนี้เป็นอ่า ผู้เลี้ยงเดียวกันนะครับว่าพี่เขาเอาสองตัวน่าจะเป็นอ่าทุกคนดูเปิดกรงวิ่งมาหาเราแล้วนะครับ ก็คือมาขออาหารนะ อันนี้จะเป็นสีธรรมดา สีธรรมดาก็เป็นสี normal พี่ก็ขายในราคาปกตินะครับ เป็นราคาพื้นฐานนะ แต่บางที่ราคาอาจจะถูกนะครับ แต่บางที่ก็ทั้งนี้ถ้าอยากได้ในราคาถูกพี่ก็แนะนำแบบ อยากให้ไปเลือกเองอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าตัวไหนที่พี่เอามาขายให้นั่นแหละพี่ก็ รับประกันเรื่องสุขภาพแน่นอนครับ นกเป็นอะไรจ่ายให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยน่ารักมากๆเลยนี่เป็นสีธรรมดานะ เสียงร้องเขาเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนอันนี้ จะเป็นไซส์ยี่สิบกว่าวันนะครับสองตัวนี้ไซส์ห่างกันประมาณสิบวันนะทุกคน จริงๆไม่ถึงสิบวันนะประมาณ หกเจ็ด วันหนึ่งอาทิตย์นะทุกคนเห็นไหมอันนี้จะเป็นสี blue สี blue เขาจะมีหลากหลายนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหางสีดำตัวสีฟ้าหรือท้องสีขาวออกออกดำนิดนึง แต่ว่าจะเป็นสีขาวซะส่วนมากนะครับ น่ารักมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม ก็ส่วนมากตรงนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็ออกมาเป็นสีดำตรงนี้ แล้วก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยเป็นสีแบบนี้เลยนะครับ สีน้ำเงินนะ น้ำเงินหรือสีฟ้าออกเขียวเนี่ยเนี่ยเป็นประมาณนี้เลย ขนเขาที่เราจะเห็นพวกสี normal ธรรมดา เดี๋ยวพี่จะให้ดู ทุกคนดูเห็นไหม อันนี้จะเป็นขนที่แบบเป็นสีดำ ส่วนนั้นจะเป็นสีขาว พวกจะงอยปากสีขาวจะเป็นพวก cinnamon กับ pineapple นะทุกคน เหมือน blue เหมือนกัน blue ถ้าเป็นจะงอยปากสีดำหรือขาวออกนิดหน่อยจะเป็น yellow side กับ blue normal นะ ซึ่งตัวนี้เป็น blue normal นะครับแหมน่ารักมากๆเลยครับ อ้วนปุ๊กเลยนะ เห็นไหม อ่า ตูดอะไรเขาจะไม่อ่าเปื้อนอึนะทุกคนเห็นตูดไหม ตูดต้องสะอาดสะอ้านไม่มีอะไร แล้วก็เราจะมาดูอึเขาเนี่ยทุกคนเห็นก้อนอึไหมเนี่ย นี่ไงตรงมือพี่เป็นก้อนนะครับเอ๋น่ารักมากๆอ่าที่พี่เลี้ยงนกแก้วกรีนชีคนี้หลายคนถามในเรื่องของเสียงจริงๆอ่ะ เสียงเขาไม่ได้เสียงดังนะ จะบอกว่ายังไง เสียงเขาพอทนได้ ในระดับหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยเขาร้องประมาณนี้เลยทุกคนเห็นไหม ในการร้องสองจังหวะเนี่ยเหมือนตัวนี้จะร้องสองจังหวะนะทุกคนดู นี่ไง ทุกคนได้ยินเสียงไหม ในการโชคอาหารหรือขออาหารร้องสองจังหวะนี้แสดงว่าเขาหิว แต่ถ้าร้องแอ๊บๆแบบนี้อยากให้เราไปจับเขาหรือตัวเราไปพร้อมๆกันครับ แต่ว่านี่เพิ่งอยู่กับพี่ยังไม่ถึงห้าชั่วโมงเลยมั้ง เห็นไหมทุกคนดู ก็พี่ป้อนประมาณสองวันก็อ่าสนิทกับเราแล้วนะครับ เราก็จะทำให้เขาโชคอาหารลูกป้อนตัวไหนที่อยู่กับพี่ พี่จะไม่ป้อนสายนะครับ เราจะป้อนด้วย syringe ในการจับ syringe เราจะจับแบบนี้เราก็กดนะครับ ชุดนี้จะใช้ syringe สองอัน ซึ่งจะแยกสองตัวต่อหนึ่งอัน ส่วนที่ ไปส่งให้ผู้เลี้ยงพี่จะเอาอันใหม่ให้ แล้วก็จะเป็นอาหารลูกป้อนต่างหาก อาหารลูกป้อนพี่ก็จะใส่กระปุกให้ผู้เลี้ยงนะทุกคนก็ให้ผู้เลี้ยงไปป้อนต่อในส่วนของอาหารลูกป้อนของพี่ ในการที่เราจะเปลี่ยนอาหารลูกป้อนไม่ว่าจะเป็นไซส์เด็กแบบนี้ หรือเป็นไซส์ขนคุมแบบนี้ เราก็ต้องผสมกับอันเดิมหรืออันใหม่ที่เราจะอามาเปลี่ยนให้เขานั่นเองโอเคทุกคนสำหรับวันนี้เป็นประมาณนี้เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูใครที่สนใจอยากให้พี่เลี้ยงก็จะเป็นทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่พี่ก็รับอ่าเลี้ยงทำไซส์ให้ทุกคนดู cockatiel จะอึเห็นไหมเนี่ยเขาจะถอยไปกลางปีกแล้วก็อึนะครับเห็นไหมเขามองเราด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆเรานะครับพี่ก็ไปส่งได้ อันนี้ก็สองตัวนี้เราก็ไปส่งเช่นกัน อันนี้น่าจะมารับเองหรือให้เราไปส่งนะครับ ดูทุกคนจะมาหาเราทางนี้ก็โอเคมากๆ จะไม่มีการตื่นตัวหรือมุดหนีเหมือนนกแก้ว ringneck นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับนี่อันนี้เป็น normal นะครับน่ารักมากๆเลยนะเห็นไหม อันนี้จะเป็น blue normal เช่นกันนะครับเนี่ยอยู่ข้างในเห็นแต่ตูดนะครับ อันนี้จะเป็น pineapple นะทุกคน ไออันนี้เป็นตัวเล็กสุดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอ้าวไปแท้ขี้เลื่อยไม่ได้นะเนี่ย หิวข้าวแล้วเดี๋ยวพี่จะไปป้อนอาหารต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
กินเที่ยวเลี้ยวทุกที่